แที่ฉันอ้นวนเพราฉันหยุดกินไม่ได้ตามันเลือไปเห็นอะไรที่ตต่อใจอยากจะกินให้หมดเลยเราเธอจะรักกันไหมหมัดใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไปอยากจะกินอะไรก็ก ร้ายรายมันคงอร่อยทั้งนั้นไม่ได้กินจึงก็ยังไม่นอนมูทอรเฟ็นไมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองมันพระเอกและก่อนแด่ไลยเ่มอุ่นๆให้เธอนุนนาแต่ตีฉันอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำเอ๊ยอยากให้มาบอกรักกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวันยังไง๋ยวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟ่นไฟหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองใชพะนุอมตรงไม่ลอยกว่าจะ ต้องให้เต็มรู้ว่าเป็นสูนี่มันยังดีแต่เธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านิ่มันยังเป็นเลย